โอ้สวัสดีครับพบกับผมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมเศรษฐีกันนะครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยยูอย่าเพิ่ง ตอนนี้กำลังเข้านะครับ ต้องพูดดังๆ หน้าจอดำ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะหรือว่าออกมาแล้ว เกมเศรษฐี ปิดเสียงก่อนนะครับผมไม่ชอบเสียงมันเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวตัวใหม่กันนะครับ ไว้คอนจัสติส
นี่จ้ะคะ
เย่ มีสิ อีเวนต์ใหม่มาแวง เน็ต เป็นไร เน็ตช้าจัง เน็ตช้าจัง อ้าวพบกับผมนะครับเมื่อกี้ผมตัดมันช้า เดี๋ยวผมขอดูของหน่อยดิ ค่อยๆเลื่อนนะครับ ไม่สนแล้วพี่อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เห็นอะไรแวบๆ ได้แล้วอะไรเนี่ยรางวัลการเข้าเกมชุดการ์ดตัวละครสตอรี่ A ถึง S เชื่อผมสิได้ S นะได้ S ได้ S ได้ S ได้คลาส S เดี๋ยวดูได้คลาส S โอ้ยช้าอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเน็ตกาขนาดนี้ด้วยเหรอไม่นะ เน็ตอย่าเพิ่งกา วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ยังไม่ขึ้นแฮะ
ยังไม่ขึ้น
อะไรก็ได้ขึ้นละ เสื้อโฟซี่เออเอเฮีย ทำไมตอนนั้นกูได้เอสวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับอีเวนต์ตัวละครใหม่คอนจัสติส ไว้นะครับเป็นไว้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ดูก่อนนะครับความสามารถของมันนะครับ ปิ้ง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 ชาจุง
โอ้ย
โอ้โห เกี่ยวกับเครือข่ายด้วย ผมว่าชาตินี้คงไม่ได้ดูอะ เป็นเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ช้ามากเลยอะได้ละ เดี๋ยวผมก็จะดูสมุดภาพก่อนนะครับ ว่าจะได้อะไรกันบ้าง ถ้าได้ตัวละครใหม่นี่จะได้สามร้อยเพชร ก็ไปเอาไปทำมาหากินก็ได้นะครับ นี่ครับ White Congestive ควบคุมลูกลูกเต่าแม่นยำ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มทักษะอีก สองเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill skill หนึ่งเมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อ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 พื้นที่ ฝั่งตรงข้าม จะมาหาเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อขึ้นเครื่องบิน ฝ่ายตรงข้ามจะมาหาเรานะครับ ถ้าเราขึ้นเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามก็จะไปแรงแรงมาร์คที่แพงที่สุดของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพียงแค่นี้ ผมบอกทุกคนแล้วทุกคนลงมาเล่นด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe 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 และติดตามคลิปใหม่นะครับ แค่นี้นะครับ หรือว่าจะเอาต่อไม่ละไม่ละ